วันนี้พามารู้จักกับสินเชื่อส่วนบุคคลของทางธนาคาร SCB แล้วกันนะครับ ดูซิว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเหมาะกับสินเชื่อตัวไหนนะฮะซึ่งผมจะเฉพาะเจาะจงเป็นสินเชื่อประเภทส่วนบุคคลนะครับ เพราะว่ามันสะดวกดีตรงที่ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกันนะฮะไม่ต้องไปหาบุคคลมาค้ำประกันเช่นกันนะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันด้านในเว็บไซต์ของเขากันดีกว่านะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับคุณผู้ชมฮะวันนี้ถ้าคุณอยากได้วงเงินเท่าไหร่พิมพ์ให้ผมด้านล่างหน่อยนะครับว่าอยากกู้วงเงินเท่านู้นเท่านี้นะพิมพ์คอมเมนต์ผมหน่อยนะครับผมแล้วก็ขอให้คุณโชคดีนะครับไปถ้าพร้อมแล้วไปดูกัน ผมเข้ามาในหน้าเว็บไซต์ของธนาคาร SCB นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูตรงเนื้อหาหลักของเราเลยแล้วกันนะครับแบบไม่ต้องไม่ต้องเยอะเลยนะเข้าไปดูที่เนื้อหาหลักผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะแบบคร่าวๆหยาบๆเท่านั้นนะครับว่าตัวไหนเป็นอย่างไรบ้างเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคุณก็ลองใช้การพิจารณาเองว่าคุณสนใจหรือไม่ค่อยไปยื่นกู้ต่อเพราะว่าถ้าเกิดผมอธิบายแบบละเอียดยิบเนี่ยทั้งคลิปเนี่ยบอกเลยเป็นชั่วโมงแน่นอนนะครับ เปิดตัวมาในเว็บไซต์หน้าแรกเด้งขึ้นมาตัวแรกคือสินเชื่อชอบใจนะฮะสินเชื่อชอบใจเนี่ยเป็นสินเชื่อที่คุณผู้ชมสามารถที่จะยื่นกู้ได้คือแบบเอ่อเขาเรียกว่าไง คือคนที่ไม่ว่าอาชีพอะไรอ่ะก็มีโอกาสได้รับแต่ไม่ใช่ว่าจะไปยื่นกู้มั่วๆซั่วๆได้นะครับตอนที่เขาเปิดตัวสินเชื่อชอบใจเนี่ย เขาเปิดตัวด้วยการที่ถ้าใครอยากจะกู้จะต้องได้รับลิงก์เชิญเท่านั้นนะฮะหรือจะต้องเป็นลูกค้าชั้นดีของธนาคาร SCB เท่านั้นนะครับผมจึงจะสามารถยื่นกู้ได้ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาให้มีการยื่นกู้ในแอปพลิเคชันของ Dolphin Money นะครับผมภายหลังมาก็มีแอปพลิเคชันของ เซเว่น นะฮะก็สามารถที่จะยื่นกู้สินเชื่อชอบใจได้แต่เมื่อก่อนเนี่ยจะต้องรอไอคอนเด้งขึ้นมาจึงจะสามารถไปลองยื่นกู้ได้แต่ณปัจจุบันนี้ไม่ต้องแล้วนะครับในแอป เซเว่น เนี่ยคือเปิดแข่งกับ เซเว่น เลยนะเปิดไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยแต่คุณเข้าไปสมัครได้หรือไม่นั้นนะฮะจะเข้าไปได้หรือไม่นั้นต้องไปลุ้นอีกทีว่าคุณจะมีโชคกับตัวนี้หรือเปล่านะครับซึ่งไอ้เจ้าวงเงินของเขาเนี่ยก็จะเอามาชำระค่าบริการโดยสามารถแบ่งชำระเป็นงวดได้สูงสุดก็คือสามสิบหกงวดอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับถ้าผมจำไม่พลาดนะนะก็จะประมาณนี้นะสำหรับชอบใจนะอ่ะโอเคนะตัวแรกถูกใจหรือเปล่าใครชอบตัวนี้ใครถูกใจสินเชื่อชอบใจพิมพ์ว่าอยากได้สินเชื่อชอบใจ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมแล้วขอให้ได้ให้โดนนะครับ อ่ะต่อมาตัวที่สอง คลิปนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเหมือนเป็นการวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์เฉยๆนะครับไม่ได้บอกว่าการยื่นกู้อะไรยังไงนะแต่เดี๋ยวจะทำให้ที่หลังสำหรับการการยื่นกู้ต่างๆนะครับตัวนี้จะเป็นสินเชื่ออัพจาก SCB นะครับผมคืออัพตัวเนี้ยมันเป็น จุดเริ่มต้นของการที่คุณผู้ชมจะสร้างเครดิตนะครับใครมากู้สินเชื่ออัพได้เนี่ยแล้วคุณมีการส่งที่ดีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกู้สินเชื่อตัวอื่นๆที่เป็นก้อนใหญ่ได้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสามารถกู้อัพได้เนี่ยนะครับผมคุณผู้ชมก็จะได้รับวงเงินที่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะกู้ได้จะต้องเป็นคนที่เข้าไปในแอปพลิเคชันของ เอส ซี บี Easy แล้วมันเปิดให้คุณยื่นกู้ ต้องไม่เป็นสีเทานะมันต้องเป็นสีแบบม่วงๆขึ้นมาถ้าเกิดเป็นสีเทาๆเหมือนกับขาวดำเนี่ยยังกู้ไม่ได้นะครับก็จะมีตัวแรกจะเป็นเอ่อ Up Cash นะครับตัวนี้ได้เงินก้อนเช่นกันนะฮะหรือถ้าเกิดเรื่องจะเป็นก็คือ Up Loan นะฮะ Up ยืมเงินก็ได้แล้วแต่ว่าคุณจะได้ในรูปแบบไหนนะฮะซึ่งมันเป็นเงินสำรองที่ค่อนข้างดีมากในตัวนี้นะครับผมอาชีพไหนบ้างที่กู้ได้ไม่ได้จำกัดอาชีพนะครับเขาไม่ได้จำกัดนะฮะอยู่ที่ว่าคุณจะได้เป็นตัวเลือกของธนาคารหรือไม่เท่านั้นเองนะครับอ่ะไปต่อเลยครับ สำหรับ เอส ซี บี Pay Later เนี่ย ก็ตัวนี้น่าสนใจนะฮะตัวนี้ได้เป็นเงินสดเหมือนกันแต่ว่าก็สามารถที่จะชำระค่าบริการสินค้าได้ด้วยสำหรับ เอส ซี บี Pay Later นะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูรายละเอียดสักหน่อยดีกว่าผมคิดว่าตัวนี้เออผมผมก็ชอบเหมือนกันนะฮะ อ่ะเข้าไปดูเลย โอเคนะครับ ทีนี้ในส่วนของ เอส ซี บี เอส ซี บี Pay Later เสียงหายนะเมื่อกี้เพิ่ง ทำการไลฟ์ขายของมานะฮะแล้วก็มาทำคลิปต่อนะครับ คือตัวนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะชำระค่าบริการผ่านทางแอปพลิเคชันของ เซเว่น ต่างๆได้ก็คือในบริการของเขาที่มีอยู่ในเครือข่ายเขาคุณสามารถใช้ตัวนี้จ่ายได้นะครับเจ้า Pay Later ตัวนี้แหละนะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่สะดวกนะฮะซึ่งผมเองก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะตัวนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะทำการสมัครดีหรือไม่นะครับวงเงินสูงสุดตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะได้กัน ห้าพัน มั่งอะไรมั่งนะฮะ แต่ว่าสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็อัตราดอกเบี้ยเนี่ย เป็นแบบลดต้นลดดอกนะก็ถือว่าไม่ได้รุนแรงมากแต่คุณจะต้องจ่ายดอกเยอะหน่อยในช่วงแรกนะครับหลังจากนั้นมาก็จะค่อยๆ balance ขึ้นมากเรื่อยๆนะฮะทีนี้การสมัครต่างๆเนี่ยก็จะสมัครในแอปพลิเคชันของ เอส ซี บี Easy นะครับสำหรับในส่วนของ Pay Later นะตอนแรกผมเอ่อเมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับคือมันไม่ได้เป็นเงินก้อนนะแต่มันได้วงเงิน สองหมื่น บาทนะครับผมแล้วเอามาใช้จ่ายได้นะครับเมื่อกี้ดันไปหลุดปากว่าเป็นเงินก้อนนะครับนะฮะก็ต้องพูดแก้ไขหน่อยเดี๋ยวจะเข้าเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะฮะอ่ะโอเค ทีนี้ในส่วนของเอ่อ เอส ซี บี Pay Later ไปแล้วนะครับผม เอ่อส่วนใหญ่สินเชื่อบัตรกดเงินสดนะฮะ Speedy Cash ตัวนี้เนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ทำงานประจำนะฮะ อาจจะเหมาะแบบนั้นมากกว่าแต่ว่าความสะดวกของมันก็คือคุณผู้ชมอาจจะได้ ไป กดเงินตรงไหนก็ได้นะเดือดร้อนตอนไหนอยากใช้เงินสดตอนไหนคุณสามารถที่จะไปกดเงินได้นะครับมันก็เลยคือความสะดวกนะแต่ว่าการสมัครก็จะยากนิดนึงนะครับ โอเคนะครับที่ในส่วนล่างเนี่ยจะเป็น Card X Speedy Cash นะครับกับ Card X Speedy Loan นะฮะตัวนี้เป็นบริษัทที่เขาเหมือนกับยกยานแม่มาเลยนะฮะเพื่อที่จะเอามา ทำผลิตภัณฑ์ที่แบบมันชัดเจนยิ่งขึ้นดูแลเกี่ยวกับสินเชื่อนะฮะดูแลเกี่ยวกับบัตรเครดงเครดิตต่างๆคือเขาดูอยู่หลายตัวมากเลยนะฮะตัวนี้เดี๋ยวต้องทำแยก ตัวนี้ต้องทำแยกสำหรับ Card X นะครับผมตัวนี้ต้องทำแยกแน่นอนเพราะว่าข้อมูลแน่นๆนะฮะแล้วมีสินเชื่อดังๆของทาง SCB นะฮะที่เคยได้ใช้บริการผ่านทาง SCB เนี่ยก็โยกมาอยู่ที่ Card X เช่นกันนะฮะเดี๋ยวแยกให้สำหรับตัวนี้นะโอเคครับผมก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ SCB ประมาณนี้หลังจากที่เราไปดูของกรุงไทยมาแล้วดูของกสิกรมาแล้ว SCB ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับสำหรับใครที่อยากได้ของ SCB อยู่นะครับผมก็ขอให้ได้ให้โดนแล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้แบบลึกๆเลยวันนี้รู้แค่ผิวเผินไปก่อนนะครับเดี๋ยวจัดให้ลึกๆทีหลังนะครับผมโอเคครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ